ที่วัดป่าบ้านตาดนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานปลูกและบำรุงรักษาต้นจามจุรีทรงปลูก ซึ่งสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่เข้าศึกษาในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด รวมตัวกันในนามชมรม ซี ยู สิบแปด จัดทำโครงการ รักจามจุรีทรงปลูก โดยนำเมล็ดพันธุ์จากต้นจามจุรี ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงปลูกในโอกาส เสด็จพระราชดำเนิน ณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้า และได้พระราชทานต้นจามจุรีที่ทรงปลูกด้วยพระองค์เอง จำนวน ห้า ต้น ให้ทางมหาวิทยาลัย และในโอกาสครบ ห้าสิบ ปีของนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่เข้าศึกษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งอีก สอง ปีข้างหน้าค่ะ คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงได้มีการรวมตัวกันจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ เกิดเป็นโครงการรักจามจุรีทรงปลูก โดยนำเมล็ดพันธุ์จากต้นจามจุรีทรงปลูกมาขยายพันธุ์แจกจ่าย แก่ประชาชนทั่วไป โดยตั้งใจจะปลูกจามจุรีลงบนผืนแผ่นดินไทย สองพันห้าร้อยสิบแปด ต้น ก่อนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ต้นจามจุรีแพร่กระจายออกไปสร้างความร่มเย็นทั่วราชอาณาจักร
ใกล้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 กันไหมเนี่ยแทนที่เราเกียรติ
ที่อื่นดีวะ